ทนกระแสเรียกร้องไม่ไหว หลายๆ คนบอกว่าพี่จอย ผมอยากแลคลิปไปทงปลากดในทะเลแล้ว วันนี้ไม่รอช้าค่ะ จอยจัดให้เพื่อนๆ ตามคำเรียกร้องแล้วค่ะ จอยอยู่ที่บ้านเกาะนางโดย อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปตามล่าหาปลากดทะเลกันค่ะ และวันนี้นะคะ เราจะไปทงเบ็ดตอนกลางคืนค่ะทุกคน ไปลุ้นกันค่ะว่าวันนี้อีได้ปลากดเท่าไรกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ จอยมาแล้วค่ะ เสียงแจวแจวมาแต่ไกลค่ะ เหยื่อที่เราใช้ทงปลากดในวันนี้นะคะ จะเป็นเหยื่อปลาเขือสดค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เมื่อเราได้เหยื่อมาเรียบร้อยแล้วก็ทำการหั่นให้เป็นชิ้นๆ พอประมาณในการนำไปเสียบเบ็ด สำหรับเหยื่อในการทงปลากดนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของน้ำทะเลขึ้นลง หรือว่าช่วงเวลา บางทีช่วงนี้ปลาอาจจะกินเหยื่อนี้ แต่ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง ปลาอาจจะกินเหยื่ออีกแบบหนึ่ง เราต้องหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปค่ะ เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ปลาต้องการ ณ ช่วงนั้นๆ แต่สำหรับพี่เหลี่ยมแล้ว คนนี้แหละคือบุคคลที่ว่าทงเบ็ดหาปลากดหาปลาดุกเล แล้วคิดว่ายกหัวแม่มือให้เลยค่ะ แกจะรู้นะคะว่าช่วงนี้ปลากินเหยื่ออะไร แล้วเดือนต่อไปปลากินเหยื่ออะไร ถือว่าสุดยอดในการตามล่าหาปลากดปลาดุกทะเลค่ะ พอว่าเตรียมเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทยอยปักเบ็ดแล้วก็เสียบเหยื่อไปเรื่อยๆ ค่ะทุกคนค่ะ จนกว่าจะครบจำนวนเบ็ดที่ว่ามาทงในวันนี้ บอกเลยนะคะ การเสียบเหยื่อต้องเสียบช่วงหัวน้ำขึ้น แล้วทีนี้ปลาจะกินดีช่วงที่ว่าน้ำทะเลกำลังขึ้นนั้น ถ้าบ้านฉันเรียกว่าปลากินดีหัวน้ำขึ้น และระหว่างที่เรากำลังทงเบ็ด เธอรู้ไหมคะ เผอิญว่าคันเบ็ดมันโยกเยกโยกเยก ดุกดิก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  นั่นแสดงว่าปลาติดเบ็ดโมเธอ ตัวแรกที่จะตัวแรกเสียบเหยื่อปุ๊บได้มาปั๊บ ฮ้าว ตัวเดียวไม่ได้เร่งออกปลากดทะเล คันเบ็ดดุกดิกดุกดิกแล้วลาวโมเธอว่าได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ค่อยๆ ลุ้นยกขึ้นมาแล้วได้มาเรียบร้อยค่ะ ปลากดอีกหนึ่งตัว ฉันบอกแล้วว่าให้สังเกตดีๆ ที่คันเบ็ดค่ะ ถ้าคันเบ็ดอันไหนมันโยกเยก เธอแลทีนู้น เธอแลที เห็นยัง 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 นั่นแสดงว่าปลาติดเบ็ดค่ะเพื่อนๆ เอ้ย เป็นอะไรที่ว่าเวลาไปแลเบ็ดมันลุ้นมันหนุกนี่โมเธอ สังเกตโดยไม้ค่ะ ถ้าเกิดไม้มันสั่นมันเฮ คิดว่ามันดุกดิกดุกดิก นั่นคือการที่ว่าปลากินเบ็ดเรียบร้อยแล้ว ไม่รอช้ายกขึ้นมาตัวเดียวแม่แม่ ปลากดเล คิดว่าสดดิกดิก พอเวลาผ่านไปก็เริ่มมืดแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเวลาน้ำทะเลขึ้นได้ที่แล้ว นั่นก็คือการไปแลเบ็ดค่ะทุกคน มาแล้ว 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 เธอแลให้ดีค่ะ คันไม้สั่นแล้วหลาว นั่นแสดงให้เห็นว่าปลากินเบ็ดเรียบร้อย เราก็ทยอยแลเบ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะทุกคน มาลุ้นกันค่ะว่าคืนนี้ได้ปลาสักเท่าไรได้จากการทงเบ็ด และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆ ทุกคนค่ะ เผอิญว่าเครื่องมันเสีย ลอยลำอยู่กลางทะเลเป็นชั่วโมง หว่างพี่เหลี่ยมอีซ่อมเครื่องเสร็จ พอซ่อมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปแลเบ็ดกันต่อ ยกมาแล้วเธอ ตาแรกแม่ได้มาเรียบร้อยค่ะทุกคน แล้วก็ทยอยแลเบ็ดไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าคืนนี้แลกันหนุกแลกันหรอย แล้วคิดว่าติดเพลินพรือ เฮ้ คิดว่าปลากดเลนะคะ ตัวๆ แม่ได้แรงอก สามารถนำไปทำได้หลากหลายเมนูมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกงส้ม นำไปต้มถั่วดอง นำไปต้มยำ เฮ คิดว่าทำได้หลายเมนูแล้วคิดว่ามันหรอยได้แรงอก มีเพื่อนๆ คนไหนที่ว่าเคยกินปลากดทะเลบ้างไหมคะ รสชาติพันพรือกันมั่ง แล้วนำไปทำเป็นเมนูอะไรกันมั่งคะ ลองบอกจอยมามั่งแลที เดี๋ยวรอบหน้าถ้าจอยไปทงเบ็ดแล้ว อีเอามาทำตามเพื่อนๆ เลยค่ะ ปลากดทะเลนะคะเพื่อนๆ เป็นปลาที่สามารถอยู่ได้ทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยค่ะเพื่อนๆ เขาจะเป็นปลาที่ว่าหากินบริเวณผิวดิน แล้วทีนี้ปัจจัยสำคัญหลายๆ อย่างในการมาทงปลากดทะเลขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ บางทีก็มาทงได้มั่ง บางทีก็มาทงได้เล็กๆ น้อยๆ แต่ทุกครั้งที่ออกมาทงปลากดทะเลก็จะได้กลับไปทุกครั้ง พี่เหลี่ยมถือว่าเป็นคนที่ว่าสุดยอดมากๆ ในการทงปลา บางทีนะคะ แกไม่ได้ทงแต่ปลากดเพื่อนๆ เออ แกยังทงปลาดุกเลกันแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าจอยจะพาเพื่อนๆ มาลุ้นกันค่ะ ไปตามล่าหาปลาดุกทะเลโดยการทงเบ็ด แล้วทีนี้ตอนนี้โม่เธอขา ทยอยยกเบ็ดนี่คือเพลินสุดๆ ยกมาได้ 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 คือว่าปลากดนี่มันเยอะมากๆ แล้วที่สำคัญนะ ยิ่งทงตอนเวลาน้ำทะเลกำลังขึ้นนะโม่เธอ มันกินดีพลูไฮ เฮคิดว่าเหมือนอีได้เกือบทุกตาเบ็ดเลย ปลากดที่ได้คืนนี้ เฮคิดว่ายกกันหนุกยกกันหรอย และที่สำคัญนะ ฉันนี่บอกเลยนะว่า ตัวๆ แม่ๆ ได้แรงอก นี่แค่แลรอบแรกเลยนะเพื่อนๆ โห เดี๋ยวยังมีอีกรอบก่อนค่ะ เธอลองนึกแลว่าจะได้เยอะขนาดไหน แล้วทีนี้พอว่าแลเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำปลามาขังไว้ในตะกร้าค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ปลามันตาย แล้วทีนี้ก็นำปลาไปจำหน่ายให้กับแม่ค้า และก็คนที่สนใจปลากดทะเลแบบสดๆ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ อยากลองกินปลากดทะเลหรือว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจอยปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์จ้า